เราจะมีข่าวดีมาบอกค่ะ เท้าของพี่อะ คือเล็บนิ้วเท้าของพี่อะ แตกค่ะ ไม่รู้ว่าทำไมมันแตกอะ โคตรเจ็บเลยนะคะถ้าดึงอะ ไม่รู้ว่าเล็บเล็บนิ้วเท้าของพี่มันเป็นอะไรอะ นี่นะ เนี่ยเล็บนิ้วเท้ามันเป็นอะไรอะ มันเป็นอะไรไม่รู้อะ โคตรเจ็บเลยนะ มีใครรู้ว่าทำไมเล็บของพี่มันแตกคอมเมนต์บอกมาได้นะ มีใครเล็บมีใครเล็บนิ้วเท้าแตกมั่ง เนี่ย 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 เล็บมันแตกอะ เนี่ย เล็บนิ้วเท้ามันแตก เนี่ย ตรงนี้ก็มีนะ ทุกคน ให้คอมเมนต์บอกด้วยนะว่าทำไมเล็บเราถึงแตก ใครเล็บแตกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ นะ ทุกคนต้องดูแลตัวเองนะ อย่าให้เหมือนพี่นะ เล็บพี่แตกแต่เล็บเล็บอันนี้ด้วยอะเดี๋ยว เดี๋ยว มันแตกอะ อืมทุกคนดูแลตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ พี่ก็เจ็บนะ นี่เห็นไหมเล็บมันเอียงอะเนี่ยมันเอียงมันเหมือนเล็บหลุดอะ ถ้าเราดึงออกมามันมันจะเจ็บ และมันจะมีเลือดนะ ทุกคนต้องระวังนะแต่ของพี่ยังไม่มีเลือดนะเพราะพี่อะ โดนสายโซฟา โดนสายโซฟาเข้าไปในเล็บพี่แล้วมันก็ดึงเล็บของพี่ให้มันเอียงเลย ต้องระวังด้วยนะ เนี่ย นะคะ ต้องระวังด้วยนะ นั่นนะบาย